ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม Point Blank Serve Pizza นะครับเป็นเซิร์ฟเพิ่งสร้างใหม่นะครับ จากน้องคนหนึ่งแล้วกันนะครับ นะ ก็อย่างแรกคือลิงก์นี้ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าทุกคนสนใจอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ นะคือน้องเขาบอกว่าของเยอะมากนะครับ นะแต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูว่ามันขนาดไหน แล้วยังไม่ได้โหลดเลยนะฮะเราลองโหลดพร้อมกันเลยนะ กดไปที่ดาวน์โหลดครับ โหลดไปที่ ตัวแรกก็ได้ครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลดเลยครับ โอเค กดไปครับ กดอันเดียวพอนะฮะ แล้วอันนี้ก็รอมัน นะครับถึง 3.8G นะฮะรอมันนะครับ ก่อนที่รอนี่ระหว่างที่เรารอเราก็มาสมัคร ID กันก่อนนะ ผมเอาเป็น ID แบบเดิมๆดีกว่านะ โอเคส่วนอีเมลก็นี้แล้วกันฮะสมัครไปเลยนะฮะโอเคได้ รหัสผิด โอเคครับถูกครับ มาดูอ๋อ ก็คือเข้ามาถึงก็จะเป็นยศบ้างเลย นะครับ ก็มี EXP แจก 2,400,000 มี point ให้อยู่แล้ว 900,000 นะครับแล้วก็แคชอีก 900,000 นะครับ สถานะของ ผู้เล่นตอนนี้ก็ปกตินะครับ ก็คือส่วนออฟไลน์ตรงนี้คือสถานะของตัวเราเองนะครับ มาดูตรงของเซิร์ฟเวอร์เกมบ้างนะครับผู้เล่นออนไลน์ตอนนี้อยู่แค่3คนนะครับ เล่นมากสูงสุดถึง75คนนะโอเคก็เซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ก็ต้อง อันน้อยๆอย่างเงี้ย <laughs> คนก็จะน้อยๆหน่อยนะครับหวังว่าผมลงคลิปนี้ไปจะมีคนเข้ามาช่วย เซิร์ฟนี้ ช่วยเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะฮะช่วยน้องเขาหน่อยนะครับ แล้วก็มี ID บัญชีที่ขอสมัครเข้ามาก็173นะครับ ไม่ได้เยอะตอนนี้ก็คือไม่ได้เยอะแต่ในอนาคตน่าจะเยอะนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ออนไลน์ปกตินะครับ แจก EXP นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็มี EXP นะครับเล่น1ครั้งได้ 30,000% ก็คือได้ 30,000 นะฮะต่อครั้งแล้วก็ Point ก็ได้ 30,000 ต่อครั้งนะฮะ นะ ก็มีอะไรอีก แนะนำให้เซิร์ฟให้น้องเขาหน่อยนะครับ แล้วก็มี ร้านค้ากดมาที่ร้านค้าก่อนนะฮะ ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะไรเฟิลจู่โจม ก็ ปืน เอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ทั่วไปนะฮะแนวพวก ARK พวกคิดพวกอะไรพวกนี้นะครับ ปืนที่ไม่มีขายในเกม จะมาอยู่ในร้านนี้หมดเลยนะครับ มี Barrett ขายไหมนี่ครับ Barrett ไฟนะครับ แล้วก็มีไอ้พวกร้านค้าพวกร้านเติมอะไรพวกนี้นะ นี่น่าจะเป็นเติมตังค์นะครับ เติมได้ True Money Wallet ก็น่าจะเติมได้นะ ไม่สิ เติมได้แค่ True Money นะครับ นะ ส่วน Wallet นี่ยังนะฮะรู้สึกว่าจะยังไม่มีนะฮะ รอกันไปนะครับพวกบัญชีอะไรอย่างนี้ ก็ง่ายสุดก็คือ True Money นะครับง่ายสุด โอเคแล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะต้องรอโหลดเกมนะครับรอสักครู่นะครับนาน <laughs> ไม่สักครู่นานเลยนะฮะ ก็พอเราโหลดเสร็จนะครับให้เรากดเข้ามาที่ตัวนี้เลยฮะข้างล่างนี้ฮะ แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดไปที่พิซซ่าอันนี้นะครับ นะกดตามผมเลยนะฮะส่วน พวกไดนี่ให้ทุกคนเลือกตามที่ทุกคนอยากลงเลยนะครับ ผมลงไว้ได้ดีแล้วกันนะครับแล้วผมก็ตั้งชื่อเรียบร้อยโอเค ติดตั้งเลยครับ แล้วก็รอมันเต็มนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับแล้วก็มันจะได้แบบนี้มานะให้ทุกคน กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะกดตามผมเลยนะฮะ กดคลิกเข้าไป นะ แล้วก็ให้ทุกคนใส่รหัสนะครับ นะ ID ผิดหรอ ก็ยังผิดหรอ เดี๋ยวนะไม่น่าผิดนะรอสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เข้ารหัสได้แล้วนะฮะให้ทุกคนก็กด เริ่มเกมเลยนะครับ นี่ก็ต้องรอสักครู่นะฮะรอเข้าเกม เล่นได้ชัวร์นะฮะน้องบอกว่าของเยอะนะครับ เราจะไปดูกันว่าเยอะจริงหรือเปล่านะฮะ นะยังไม่ลองเลยนะฮะแต่ผมก็ต้องขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมนะ อันนี้น่าจะเป็น GM นะครับยังอยู่นะฮะ ก็มาดูในกระเป๋ากันเลยนะฮะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมหน้าจอมันเล็กนะครับ ก็ผมปรับไว้นะฮะให้มันแค่นี้นะฮะ ก็ มีแจกมีบาเลตด้วยนะฮะก็คิสมินไนบูนะแล้วก็ปืนทอง ทั้งเซตนะฮะส่วนไอเทมนี่ก็ไม่มีอะไรเลย ระบบแคนก็ เหมือนปกตินะครับ ส่วนข้อมูลฉายา ฉายาก็ให้แต้มมาเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เล่นไปนะครับกดใช้ได้ ดูคลังแสงนะครับปืน ปืนก็ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ปืนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีปืนแบบ ก็โอเคนะ ถามว่าน้องเขาก็โอเคอยู่เวลา ก็ปืนไม่เวอร์เกินนะฮะไม่เยอะเกินไป โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบในเกมบ้างแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเรามีบอทไหม บอทอะไรอย่างเงี้ย ฝึกซ้อมนี่ไง จะลองว่าเซิร์ฟมันหน่วงหรือเปล่านะครับมาดูกันนะ
All right, let's move out.
การวิ่งปกตินะครับไม่หน่วง
Headshot.
ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ
Double kill.
ว่าถามว่าโอเคไหม โอเคเลยนะครับ
Headshot. Chain headshot.
เซิร์ฟไม่กระตุกเลยนะครับ
Headshot. Chain headshot. Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอเคครับเซิร์ฟปกติมากไม่กระตุกไม่หน่วงเลยนะครับเซิร์ฟดีนะฮะ ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับเซิร์ฟพิซซ่านะครับ PB นะครับเซิร์ฟนี้เปิดใหม่แน่นอนครับเล่นได้ชัวร์ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ